ถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูฝนตกอีกแล้ว ตกทั้งวัน ตกตั้งแต่เช้า หนักมากเลย พายุต่อเนื่องกัน 3-4 ลูกแล้ว ไปทำคลิปที่ไหนก็ไม่ได้คลิปอยู่แต่หน้าบ้านฝนตก บ้านยายทวดแล้วก็ที่บ้านแล้วก็ป่ายาง มาแรงจริงๆ ที่ไหนฝนตกบ้างคะ ให้บรรยากาศ บรรยายไปเลยเนาะ ว่าเป็นยังไง ว่าแรงหรือไม่แรง โอ้ยฝนสาด มันแรงมากเลยทุกคน ฝนแรงมากเลยทุกคน นั่งถ่ายให้ดู นั่งให้ดูเลยว่าแรงมากไหม ป่ายางมืดเลยอ่ะ นั่งอยู่หน้าบ้านจ๋องเลย ไปไหนก็ไม่ได้ ตกหนักมาก ข้าวใส่ปุ๋ยไม่ได้เลยน้ำเต็มปล่อยน้ำมาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวคนอื่นก็ปล่อยใส่เลยหว่านปุ๋ยยังไม่ได้เลยทุกวันเนี้ย หนักมากเลย มาแบบสุดๆเลย ลูกไปขึ้นกากลงกากของ จะได้หรือเปล่า ไหมทุกคนเอ้ย อ่ะซาแล้วเริ่มซาแล้ว เริ่มซาแล้ว ซาแล้ว ตกได้ตกดีทุกคนตกมากมายเลย ข้าวจะหว่านปุ๋ยก็หว่านไม่ได้น้ำมันเยอะใช่ปะ เวลาเราไปปล่อย ให้ น้ำหมดเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ปล่อยมาที่นาเราอีกตลอด ตกหนักมาก ซาแล้ว ซาหรือจะมาอีกเนี่ย ตกดีมากเลยปีนี้ปีที่แล้วยังว่าโอ้ข้าวตายเกือบหมด ข้าวตายเกือบหมดปีที่แล้ว ได้ข้าวมาเท่าไหร่เองได้ข้าวปีที่แล้วได้เท่าไหร่50 กระสอบมั้ง50 60ดีแต่มีข้าวเก่าอยู่ ปีนี้ก็กินข้าวใหม่เกือบหมดแล้วเนี่ยจะทันเปล่าก็ไม่รู้ ตายแล้ว หยุดแล้ว หยุดแล้วทุกคน หนักมากเลย ยุงลายมีแต่ตัวเท่าช้างเลย หยุดแล้ว ตกหนักมากหยุดแล้ว จะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้ มาดูฝั่งกันนี้สิ โอ้ยังมืดอยู่เลยทุกคน ยังมืดอยู่เลย ฝนมาจากชลบุรีเนี่ยมาจากชลบุรียังมืดอยู่เลย ยังมืดอยู่เลย อ่ะใครเก็บมะม่วงไปอีกแล้ว ม่วงเลย2 ลูก3 ลูก ออกที่หลังเขา ผักลิ้นฟ้าก็สวยสวยไม่มีปัญญาเก็บสูงเกิน มีปัญญากินเลยปีนี้ ว่าจะหว่านผักชียังไม่ได้หว่านเลย ผักชีกับผักบุ้ง หว่านแม่มตรงเนี้ย หมดแล้ว มืดตึ๊บมืดไปทางไหนอีก เมื่อคืนนี้ก็บ้านแทบพัง อยู่หลังบ้านดิ ทีนี้ยังบ้านเลย ยังตกอีกอยู่ไหมยังบ้านยังมืดอยู่เลยน่ะฝั่งโน้นน่ะ ยังมืดอยู่เลย ไปไหนได้มีแต่นอนก็นอนแหละเนาะ เอาค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ดูคลิปจนจบและช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอีกอย่าง อย่าเลื่อนผ่านโฆษณาค่ะช่วยดูให้หน่อยนะคะสงสารคนแก่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ